สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องแพรวพราวแสงทองอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดอ่าในส่วนของแพรวพราวได้โพสต์ไว้โพสต์หนึ่งพี่น้อง ทาง เอฟ ซี เห็นนี่คือตกใจนำเพิ่นบักคักเลย ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่ามีในส่วนของมรสุมต่างๆถาโถมเข้ามา ก่อนหน้านี้ก็บ่ว่าสิเป็นกระแสดราม่าบ่มีคิวงาน กระแสดราม่าว่าไปรับงานแต่ต่างแดนไปหากินเอาแต่เจ้าของบ่แล้วน้องๆลูกน้องในค่ายสิเป็นจั่งใดประมาณนี้พี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็เป็นในส่วนของดราม่าว่าคิวงานน้อย จะเอาอะไรเลี้ยงน้องๆ นั่นล่ะ ล่าสุดทางแพรวพราวแสงทอง ได้แจ้งข่าวดีให้กับ เอฟ ซี ของแพรวพราวได้ทราบทั่วกันเลยพี่น้อง ทางคุณแม่แพรวพราวก็ได้พาน้องโตเกียวพี่น้อง ว่าวันนี้พา ซี อี โอ ในอนาคตของแม่ มาคุยงานกับนักธุรกิจ เจ้าของโรงงานจากมาเลเซียว่าซั่นว่าพี่น้อง ปลายปีนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่แน่นอนค่ะ บาดที่นี่แม่นหยังน้อโปรเจกต์อีหยังน้อบาดที่นี่ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้าไปแสดงความยินดีรอลุ้นโปรเจกต์ใหม่ของทางแพรวพราวแสงทองกันยกใหญ่เลยพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ของคุณแพรวพราวก็เข้าไปคอมเมนต์เนาะว่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆ คิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีๆจะมาหาเราเองค่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านว่ารออุดหนุนและสนับสนุนตลอดไปบ่ว่าสิแม่แพรวสิเฮ็ดหยัง เอฟ ซี ตัวน้อยๆก็สิสนับสนุนคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลุ้นกันพี่น้องว่าโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้แพรวพราวจะลงทุนกับนักธุรกิจใหญ่เฮ็ดอีหยังน้อนั่นล่ะพี่น้องกะมารอลุ้นกันเบิ่งว่าทางแพรวพราวแสงทอง ได้ร่วมคุยกับนักธุรกิจนี้ดีกรีเจ้าของโรงงานจากมาเลเซีย โรงงานผลิตอีหยังกะรอเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องเจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าวของแพรวพราวแสงทองเนาะเป็นในส่วนของข่าวดี แจ้งกับทาง เอฟ ซี คุณแพรวพราวให้ทราบทั่วกันพี่น้อง เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เจ๊ดวงก็เสียวมาฝากพี่น้องใหม่เด้อคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ดวงไว้ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า